คือต้องบอกว่ามิวสิกวิดีโอนี้เพิ่งปล่อยเมื่อประมาณไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงของ Girl Gen ชอบตัว Gen ปะ
ค่ะ
Girl Gen Girl
อือหือ
ดูอยู่ครับดูอยู่ครับ
Generation
เออเล่าดีกว่าเล่าดีกว่า
วัวเกาหลี
เล่าเล่าดีกว่านี่นี่อวิ
แล้ว
เสียวเสียวหน้ามากเลยอ่ะ
สอยู่ไม่ใช่โกเจนอยู่ อยู่ฉันเล่าเลยค่ะ
อ่ะคืออย่างนี้ Girl Generation นี่ออกมิวสิกวิดีโอตัวล่าสุดปรากฏว่าทำให้คนเกาหลีเนี่ยอยากมาเที่ยวไทย
เล่าเล่า
ใช
คุณดูก่อนอันดับแรกเลยเนี่ยมีคนดังคนหนึ่ง
่
ปรากฏตัวอยู่ในมิวสิกวิดีโอตอนต้นเป็นแอร์ของการบินไทย
ใช่แล้ว
ฮะ
คือในช่วงแรกของมิวสิกวิดีโอเปิดมาก็จะจะเจอแอร์ท่านนี้ ทุก
ใช่
ค่ะ
คนก็สงสัยว่าเธอคือใครอะไรยังไง
แล้วค่ะ
มาแค่สองวินะ
สวย
อ่า
มาแค่สองวิแต่ตอนนี้เป็นประเด็นในโซเชียลอย่างมาก
ใช่แล้วคือเธอเนี่ยมาต้อนรับนะคะ ทั้ง แปด สาวบนเครื่องบินมายกมือไหว้
ค่ะ
แล้วหน้าตาเนี่ยสวยรอยยิ้มหวานทำให้คนทั้งโลกตั้งคำถามว่าเธอคือใคร
ล่าสุดไทยรัฐออน
Who is she?
ล่าสุดไทยรัฐออนไลน์ได้ไปสืบมาแล้วนะครับเธอคนนี้ชื่อว่าน้ำตาลเพชรพราวณลำปางครับ
ค่ะ
เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินตัวจริง
ค่ะ
และยังเป็นพรีเซนเตอร์ของการบินไทยที่มีรูปติดอยู่บนตึกสำนักงานใหญ่ถ้าใครขับไปตรงโทเวเนี่ย
อืม
ตรงรัชดาไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
รัชดาโทษทีวิภาวดีรังสิต
ค่ะ
วิภาวดี
ด้านขวาจะเห็นหน้าของเธอนะครับ
ค่ะ
ใช
เคยประกวด่มิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สปี สองพันเก้า และยังมีผลงานละครมากมายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเห็นนะคะ หน้าตาของน้องน้ำตาลเนี่ยว่าน่ารักขนาดไหนเนี่ย
สวยไหมล่ะ
ใช่ก็ให้ไปดูใน เอ็ม วี นะคะ Party ของ Girls' Generation แล้วก็สามารถเข้าไปดูใน
อุ้ยอุ้ยนี่ไง นี่ไง เอ็มวี
Instagram ได้นะคะที่ เพชรพราว
อย่างนี้อย่างนี้เบื้องหลังของมิวสิกวิดีโอตัวนี้เนี่ยตอนแรกเขาจะไปถ่ายภูเก็ต
อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะเพราะตอนนี้เกาหลีชอบเมืองไทยมากรู้ไหมว่ามาถ่ายรายการในเมืองไทยถ่าย
ใช่
เอ็ม วี เนี่ยเดือนละหลายรายการ
อือหือ
ครับ
ใช่
กลายเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองแล้วตอนแรกจะไปถ่ายภูเก็ตปรากฏว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยหมายถึงว่าการเดินทางเดินทางของสาวๆเนี่ยอาจจะมีนักท่องเที่ยวหรือว่ามีแฟนๆเนี่ยไปลุมล้อมเยอะก็
ฮะ
ค่ะ
เลยเลือกสมุย เชื่อไหมเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มิวสิกวิดีโอเนี่ยทำให้คนเกาหลีหรือคนที่ดูอยากมาเที่ยวสมุย
อ้าว
ใช่
อืม
สิบปีที่ผ่านมาเราจะได้มีโอกาสเห็นแต่ฝรั่งถูกไหมฮะหัวผมทองเที่ยวเกาะสมุย
ครับ
ใช
แต่เชื่อ่ไหมหลังจากนี้อีกไม่กี่เดือนคุณจะเห็นแต่อาเอเชียนะฮะ
เออ
เอเชียเต็มเกาะสมุยเลยนะครับ
มาอันยอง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 อัปเปอร์อัปเปอร์แถวนี้เต็มเลย
เห็นแล้วอยากอยากกุ๊บกิ๊บเหมือน Girls' Gen เหมือนกันนะเออเออ
เบาหน่อยเนาะ โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
อ้าวจะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ไม่เร็วทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย